บริษัทโฮปฟูล จำกัด ได้รับการเอื้อเฟื้อสถานที่จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เพื่อใช้ในการจัดงานสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็ง บริษัทโฮปฟูล จำกัด เป็นหนึ่งในผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่มองเห็นปัญหาด้านสุขภาพของคนไทย จึงเฟ้นหาสารสกัดที่มีประสิทธิภาพ และพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ LAB FARM จัดงานสัมมนาให้ความรู้ในหัวข้อมะเร็งป้องกันได้เริ่มต้นที่ตัวคุณ ที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี พิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากนายแพทย์ขวัญชัย วิศิธานนท์ รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมด้วยนายอรรถพล หยกยิ่งยง ประธานกรรมการบริหารบริษัทโฮปฟูล จำกัดเป็นประธาน มีนักแสดงสาวและผู้จัดละครมากฝีมือพิมพ์มาดา ซึ่งเคยเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งรังไข่ เป็นแขกรับเชิญร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์ และฟังการสัมมนาให้ความรู้ในหัวข้อ มะเร็งป้องกันได้เริ่มต้นที่ตัวคุณ พร้อมพูดคุยเชิงวิชาการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LAB FARM
ตัวนี้ครับเกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้างครับ
คือคุณแม่แฟนครับคุณแม่อ๋อคือคุณแม่ยายครับไปตรวจโรคนะฮะเพราะว่ามีอาการปวดท้องเรื้อรังแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณหมอเอ่อไปหาหมอหลายครั้งให้ยาปวดท้องมาก็ก็ไม่ดีขึ้นจนสุดท้ายคุณหมอจับสแกน เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เจอว่าเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะเริ่มต้นก็สั่งคีโมทันทีเลยครับแล้วทีเนี้ยเอ่อก็ทำการคีโมโดยการใช้คีโมแล้วก็ยามุ่งเป้าสุดท้ายเนี่ยมีผลข้างเคียงนะครับเอ่อมีอาการผมร่วงทานข้าวไม่ได้ไม่ค่อยมีแรงมีอาการอาเจียนบ่อยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะหาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติสักตัวหนึ่งนะครับที่สามารถจะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้เราก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
เรามีความมั่นใจอะไรให้กับผู้ป่วยมะเร็งครับเป็นสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยครับ
คือจริงๆแล้วเอ่อต้องต้องบอกว่าเรามีงานวิจัยนะครับที่ทำในแลบทดลองนะครับในมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วตอนนี้เรากำลังทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทำวิจัยในมนุษย์ด้วยนะครับซึ่งถ้าทดลองผ่านเนี่ยเราก็จะมีวิจัยที่เกี่ยวข้องในมนุษย์เพิ่มขึ้นและที่สำคัญคือเราเอางานวิจัยตัวนี้ครับไปส่งประกวดที่ประเทศโรมาเนียนะครับในงาน
ครับ
N Euro Invent นะครับซึ่งเป็นงานประกวดนวัตกรรมและก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วยดังนั้นนะครับอยากจะให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ครับ
ซึ่งรางวัลนี้การันตีมาจากอะไรคือความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเพราะมี
โอ้ตอนได้ต้องบอกว่าดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นคนไทยเนาะเราก็รู้สึกว่าเราเอ่อพอเป็นงานต่างชาติเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแค่ไปประกวดก็ดีแล้วนะครับได้สิทธิ์ไปประกวดก็ดีแล้วแต่ว่าดันได้รางวัลมาด้วยก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆครับ
สำหรับอนาคตข้างหน้าครับผลิตภัณฑ์ตัว LAB FARM จะมีอะไรยังไงบ้างครับมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆไหมครับ
ณตอนนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะจัดงานนี้เราได้ทำการแจกจ่ายนะครับให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับแล้วก็มีการเก็บเคสไว้ซึ่งมีคนหนึ่งครับที่ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างน่าสนใจมากมาร่วมงานวันนี้ใน part สองด้วยนะครับซึ่งเขาจะมาเล่าประสบการณ์ครับว่าหลังจากทานไปแล้วมีสุขภาพดีขึ้นยังไงบ้างแล้วเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
คุณหมอคะแนวโน้มของโรคมะเร็งในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จากข้อมูลสถิติที่เรา รวบรวมจากทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็จำนวนผู้ป่วย แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตจากมะเร็งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็มี สิ่งที่เราค่อนข้างจะ กังวลอยู่ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะโลกร้อน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็บางคนก็บอกว่าเป็นสภาวะโลกเดือด
อืม
นะครับอันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อปัจจัยการดำรงชีวิตของคนเราโดยเฉพาะคนไทยเรามากนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งตอนนี้เหมือนจะ มีปัญหาทุกปีแล้วก็มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับรวมทั้งการที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปก็ทำให้ โรคโรคของสัตว์ โรคของแมลงนะครับก็เพิ่มเปลี่ยนแปลงไปขึ้นมากขึ้นนะครับก็เลยอาจจะมีการใช้ยาฆ่าแมลงนะครับหรือเรื่องของปุ๋ยเคมีต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่เราเกรงว่าจะทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยครับ
สำหรับการตรวจสุขภาพประจำปีมีผลอะไรบ้างไหมคะสำหรับการเป็น
ครับก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเอ่อเราเราอย่าไปคิดว่าโอ้ยกลัวว่าเดี๋ยวไปตรวจแล้วจะเจอโรค นะครับแต่การที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเราทำให้เกิดเอ่อเอ่อที่รู้ว่าเป็นโรคอะไรตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยมันจะง่ายต่อการรักษาแล้วก็มีโอกาสที่จะรักษาหายได้มากกว่าปล่อยทิ้งไว้จนกระทั่งมัน ลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตนะครับ
แล้วถ้าสำหรับคนที่เข้าไม่ถึงการตรวจสุขภาพค่ะมีคำแนะนำยังไงบ้าง
ครับก็คิดว่าคงจะต้องดูแลสุขภาพตนเองเป็นเบื้องต้นนะครับ ปัจจัยสี่ที่ที่ผมได้เคยกล่าวไปแล้วนะครับเรื่องอาหารนะครับเราก็ควรจะเลือกบริโภคอาหารที่ มีคุณประโยชน์นอกจากนี้ก็เลือก บริโภคสมุนไพรเครื่องเทศนะครับซึ่งมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็จะช่วยยับยั้งหรือป้องกันการเกิดมะเร็งได้ครับ
ตัวพี่พิมเองครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมงานในวันนี้เพราะว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยได้เผชิญกับโรคนี้มาก่อนเนาะ
ค่ะ ก็พอพอรับทราบแล้วก็เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ในนี้ก็ต้องบอกว่ามันดีสำหรับผู้ป่วยอย่างที่พิมบอกว่าบางคนจะเหมือนแบบไม่กล้าออกไปใช้ชีวิตการใช้ชีวิตยากลำบากแต่ถ้าหากว่ามันมีบางอย่างที่มันมาช่วยฟื้นฟูในช่วงขณะที่เรากำลังรักษาหรือว่าให้คีโมอยู่เนี่ยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมันก็คงเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยจริงๆค่ะอืม
ครับพี่พี่มีคำแนะนำหรือให้กำลังใจกับคนที่กำลังเผชิญกับโรคมะเร็งนี้อยู่ไหมครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณหมอพูดถูกถูกต้องที่สุดเลยคนรอบข้างชอบไม่ไม่กล้าตรวจไม่กล้าตรวจสุขภาพเพราะกลัวเจอพิมจะบอกเลยว่าการตรวจสุขภาพสำสำคัญที่สุดแล้วก็อย่างที่คุณหมอพูดเลยค่ะตรวจเร็วเจอเร็วรักษาได้เร็วบางคนแบบ มาเจออีกทีคือแบบรักษาไม่ทันแล้ว มันไม่คุ้มเลยกับกับการที่เราจะเสียเวลาไปตรวจสุขภาพสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับใครที่กำลังเจอโรคร้ายไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามพิมก็อยากให้มีกำลังใจชีวิตเราสำคัญคนรอบข้างเราก็อยากเห็นเรามีชีวิตต่อไปฉะนั้นเราเองก็ต้องสู้ค่ะ
ครับขอย้อนถามในสิ่งที่พี่พิมพ์ได้เป็นนะครับมีวิธีการรับมือยังไงบ้างครับณตอนนั้นครับ
ณตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการที่เราต้องแบบให้กำลังใจตัวเองเพราะเราก็อยากจะหายค่ะเราก็ต้องรักษาไปตามกระบวนการที่คุณหมอเขาวางแผนให้เราฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาสนใจสุขภาพจิตตัวเองไม่งั้นมันจะดาวอ่ะเพราะว่างานก็ไม่ได้ทำนอนอยู่บ้านก็รู้สึกเป็นภาระคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างมันก็เกิดขึ้นพิมก็เชื่อว่าทุกคนแบบอาจจะมีหลายความรู้สึกแต่เชื่อเถอะว่าอดทนนิดนึงแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วมันก็จะผ่านไปได้ค่ะ
พี่พิมมีทริคหรือในการแนะนำอะไรยังไงไหมครับให้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้ตัวหรือมีวิธีการป้องกันยังไงบ้างสำหรับตัวพี่ตัว
จริงๆให้หมั่นสังเกตร่างกายตัวเองค่ะบางอย่างคือร่างกายมันจะบอกเรานะเวลาเราผิดปกติอะไรไปนิดนึงโดยเฉพาะผู้หญิงอะค่ะพิมรู้สึกว่าในเรื่องของช่องท้องมดลูกรังไข่อะไรเงี้ยมันจะมีบางอย่างบอกเราแล้วเราต้องหัดสังเกตแล้วอย่ามองข้ามมันอะไรนิดนึงที่ร่างกายเขาบอกเราเขาเตือนเราเราก็ต้องรีบไปหาคุณหมอไปพบแพทย์เลยดีกว่าค่ะ
อยากให้พี่ช่วยบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นหรือคนที่กำลังเป็นสามารถรับประทานอะไรยังไงบ้างครับฝากได้เลยครับ
ฝากไว้นะครับผลิตภัณฑ์ LAB FARM นะครับสำหรับใครเนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้เป็นโรคมะเร็งหรือว่าเป็นโรคร้ายนะครับคือยังไงสุดท้ายเนี่ยก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงดังนั้นผลิตภัณฑ์ LAB FARM เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งตัวช่วยละกันนะครับที่สามารถทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะเมื่อร่างกายเราแข็งแรงอะครับเราก็สามารถต่อสู้กับโรคร้ายได้ทุกโรคแน่นอนครับ
พี่พิมพ์มีสักเล็กน้อยไหมครับฝากให้กับสำหรับใครที่สนใจหรือกำลังที่จะเปิดใจหรือกับเกี่ยวกับเรื่องโรคอะไรอย่างนี้
ก็
บางคนกลัวว่าแบบ
พิมแนะนำรวมๆแล้วกันว่าอะไรที่ดีกับสุขภาพแล้วก็หาข้อมูลแล้วหาหาหาเรื่องราวเขานิดนึงอย่าแบบอย่าอย่าทานแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าไม่ได้ศึกษาก่อนอะไรที่มีคุณภาพเราก็เลือกเอาใส่เข้าร่างกายก็จะดีที่สุดค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต
รับ
อินเสิร์ต
อ๋ออินเสิร์ต